พ่อรวยสอนลูก อี พี ห้า ใน อี พี นี้เรามาดูวิธีสร้างเงินของคนรวยกันค่ะ ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่คนเก่งหรอกที่จะประสบความสำเร็จ คนที่กล้าหาญต่างหากที่ประสบความสำเร็จได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โรเบิร์ตเริ่มอาชีพสอนหนังสือ ซึ่งเป็นอาชีพที่ให้ประสบการณ์และความสุขกับเขา มันทำให้เขามองเห็นว่า คนมีสิ่งที่เหมือนกันซ่อนอยู่ นั่นก็คือ ทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพและพรสวรรค์ แต่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่บนความสงสัยในตัวเอง การที่คนเราประสบความสำเร็จในชีวิต ต่างกันไม่ใช่ว่าเพราะความรู้ที่ต่างกัน แต่เป็นเพราะการขาดความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งในชีวิต และเมื่อเรียนจบเราจะรู้ว่าใบปริญญาและเกรดที่ได้มาไม่ได้มีผลกับชีวิตของเรามากนัก เพราะในชีวิตจริง เราต้องการสัญชาตญาณ ความกล้าหาญ ความฉลาด ความขยัน ความบ้าบิ่น ความอดทน และความมั่นใจ ซึ่งสิ่งต่างๆอีกมากมายในชีวิต ที่มันมีผลกับชีวิตของเรา และสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในตัวของเราทุกๆคน พอๆกับคุณสมบัติในด้านลบ เช่น ความกลัว ความขี้ขลาด ทุกคนเกิดมามีทั้งข้อดีและข้อเสีย และไม่มีใครดีไปกว่าใครเลย สิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญในการปิดกั้นความเป็นอัจฉริยะในตัวเราก็คือ ความกลัว และการขาดความมั่นใจในตัวเอง ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่คนเก่งที่จะประสบความสำเร็จ แต่เป็นคนที่มีความกล้าต่างหาก ความฉลาดทางการเงินก็เหมือนกัน คนที่ประสบความสำเร็จและมีความฉลาดทางการเงินได้นั้น ต้องอาศัยทั้งความรู้และความกล้าหาญประกอบกัน ในการสอนนักเรียนทุกครั้ง โรเบิร์ตจะกระตุ้นให้นักเรียนกล้าที่จะตอบคำถาม และกล้าที่จะเสี่ยง และทำในสิ่งที่คิด เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน และคำถามที่เขามักจะเจออยู่เสมอก็คือ ทำไมต้องเสี่ยงด้วย ทำไมต้องมีความรู้เรื่องการเงิน และคำตอบของมันก็คือ เพื่อที่ชีวิตของคุณจะได้มีทางเลือกมากขึ้นยังไงล่ะ เพราะในอนาคตจะมีนักประดิษฐ์ที่เก่งกาจเกิดขึ้นอีกมากมาย และจะมีคนอีกมากมายเหมือนกันที่จะล้มละลาย และถูกปลดออกจากงาน การมีความรู้ทางการเงินจะทำให้คุณพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกสนุกมากกว่าที่จะรู้สึกหวาดกลัว คุณจะได้รับโอกาสในการครอบครองทรัพย์สินมากมาย แต่ถ้าไม่มีความฉลาดทางการเงิน มันจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากมองดูคนรวยที่จะรวยมากขึ้น ในขณะที่คนส่วนใหญ่จะจมอยู่กับปัญหาและความทุกข์ เมื่อ สามร้อย ปีก่อน คนที่ครอบครองที่ดิน คือคนที่มั่งคั่ง ก่อนที่จะเปลี่ยนจากที่ดินสู่โรงงานการผลิต ทำให้นักอุตสาหกรรมเป็นคนมั่งคั่ง แต่ในทุกวันนี้ คนที่ครอบครองข่าวสารข้อมูล คือคนที่มั่งคั่ง แต่ปัญหาก็คือ ข้อมูลข่าวสารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน ไม่มีใครสามารถครอบครองมันได้ เหมือนที่ดิน การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและส่งผลกระทบรุนแรง เป็นโอกาสให้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากมาย และคนที่ตามไม่ทันก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สถานการณ์ทุกวันนี้ คนส่วนใหญ่ประสบปัญหาทางการเงิน แม้พวกเขาจะทำงานหนักขึ้น เพราะเป็นการทำงานหนักบนแนวคิดเก่าๆ ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง พอวันหนึ่งต้องสูญเสียงาน สูญเสียบ้าน พวกเขาก็จะโทษเทคโนโลยี โทษเศรษฐกิจ หรือโทษเจ้านายของตัวเอง โดยไม่มองดูตัวเองเลย ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา ในการสอนหนังสือของโรเบิร์ต เขาใช้วิธีสอนผ่านการเล่นเกมทางการเงิน แทนที่จะสอนเหมือนครูในโรงเรียนที่น่าเบื่อ ทำให้เขาทำเงินได้หลายล้านเหรียญ และผู้เรียนจะได้วิเคราะห์ตัวเอง สะท้อนออกมาจากเกมว่าอะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ และอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องหาเพิ่ม มันจะสะท้อนพฤติกรรมและตัวตนของคนเล่นออกมา โดยเกมจะเป็นตัวบรรยายส่วนตัวของแต่ละคน และให้ความรู้ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งเกมของโรเบิร์ตชื่อว่า Cash Flow Game คนที่เล่นเกมของโรเบิร์ตจะมองเห็นชีวิตของตัวเอง วัตถุประสงค์ของเกมก็คือการสร้างทางเลือก เช่น เมื่อคุณต้องจ่ายเงินซื้อของแพงๆ แล้วต้องเป็นหนี้เพิ่ม คุณจะทำอย่างไร มีทางเลือกอะไรที่คุณสามารถเลือกได้ เป้าหมายสูงสุดของเกมก็คือ ให้คุณคิดและสร้างทางเลือกทางการเงินใหม่ๆ ให้กับตัวเอง คนที่เข้าใจเรื่องตัวเลขและแนวคิดทางการเงินที่ถูกต้อง จะสามารถสร้างทางเลือกให้ทางการเงินให้กับตัวเองได้อย่างเหมาะสม คนรวยจะสามารถสร้างสรรค์และกล้าเสี่ยงในสิ่งที่ควรเสี่ยง ส่วนคนที่มีทางเลือกจำกัด มักมีผลออกมาจากการยึดติดความคิดแบบเดิมๆ ที่เชื่อว่าการทำงานหนักคือคำตอบ และนั่งคอยโอกาสวิ่งเข้าหา ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มีลักษณะแบบนี้ และคนอีกลักษณะหนึ่งที่มีปัญหาทางการเงินก็คือ พวกเขามีโอกาส แต่มองไม่เห็น ซึ่งอาจจะเห็นแต่ก็ไม่ยอมลงมือทำอะไรเลย ฉะนั้นความรู้ทางการเงินจึงช่วยให้ชีวิตของคุณมีทางเลือกมากขึ้น แม้สิ่งที่อยู่รอบตัวไม่เป็นใจ ก็จะยังหาทางออกได้ มีโอกาสแต่ไม่มีเงิน ก็มีทางออก มีโอกาสแล้วทำพลาด คุณก็ยังสามารถแก้ไขมันได้ นี่แหละคือประโยชน์ของความฉลาดทางการเงิน มันไม่สำคัญว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร แต่มันอยู่ที่ว่าคุณมีทางเลือกในการแก้ไขปัญหามากน้อยแค่ไหนต่างหาก คนที่มีความฉลาดทางการเงิน จะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตทางการเงินของตัวเอง คุณสามารถสร้างชีวิตของตัวเองให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น และกำหนดโชคชะตาของตัวเองได้ ซึ่งตรงข้ามกับคนทั่วไปที่ไม่เชื่อว่าเราสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้ ความจริงแล้ว คนจนและชนชั้นกลางทำงานเพื่อเงิน ในขณะที่คนรวยรู้วิธีสร้างเงิน และเงินเป็นสิ่งสมมุติ ถ้าเรารู้สึกว่าเงินมีตัวตน เราก็จะต้องทำงานเพื่อเงิน แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเงินไม่มีตัวตนอยู่จริง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราจะรวยได้เร็วขึ้น ทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ก็คือความคิด ถ้าเราฝึกดีๆ มันจะสร้างความมั่งคั่งให้เราได้อย่างมหาศาล ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ยุคที่คนต้องใช้ความคิดมากกว่าแรงกาย ยุคที่เต็มไปด้วยความท้าทาย น่ากลัวแต่สนุก ฉะนั้นการลงทุนในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความคิดที่เป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุดและมีค่าที่สุด มันจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่คุณเชื่อไหมว่า ต่อให้คนส่วนใหญ่รู้เรื่องการเงินมากแค่ไหน ก็ไม่ยอมเอาไปใช้อยู่ดี เพราะเขายังยึดติดอยู่กับแนวคิดเดิมๆ นั่นก็คือการทำงานหนักและเก็บออม คุณลองมาฟังดูว่าอะไรยากกว่ากันระหว่างการทำงานหนัก เสียภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่หามาได้ ใช้จ่าย เหลือเท่าไหร่ เอาไปเก็บออม รับผลตอบแทนจากเงินออม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แถมต้องเสียภาษีอีกตอนหนึ่ง หรือ การลงทุนเวลาเพื่อพัฒนาความฉลาดทางการเงิน สร้างช่องทรัพย์สินให้โตขึ้นด้วยพลังความคิดและความรู้ที่มี การที่เด็กเป็นเด็กเรียนเก่งในโรงเรียนอาจจะไม่พออีกแล้ว ซึ่งในบทก่อนเราได้บอกไปแล้วว่าความรู้ทางการเงินประกอบด้วยทักษะสี่อย่าง นั่นก็คือความรู้ด้านการบัญชี การเข้าใจในตัวเลข ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการสร้างธุรกิจ ความรู้ในการลงมือทำ ซึ่งเป็นศาสตร์ของการใช้เงินสร้างเงิน ความเข้าใจในการตลาด คือการเชื่อมโยงระหว่างคนซื้อกับคนขาย และกฎเกณฑ์ที่เราตระหนักถึง เช่นกฎระเบียบต่างๆ กฎทางบัญชี และกฎหมาย และการที่คุณจะทำธุรกิจ คุณต้องห้ามเล่นนอกกติกา หากคุณต้องการความมั่งคั่ง คุณต้องมีทักษะในการผสมผสานทั้งสี่ข้อนี้ ไม่ว่าคุณจะลงทุนกับอะไรก็ตาม และการลงทุนมีทั้งขึ้นและลง มีทั้งการเติบโตและมีฟองสบู่ มีทั้งก้าวหน้าและถดถอย โอกาสวิ่งเข้าหาเราตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ และยิ่งโลกมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ เทคโนโลยียิ่งวิ่งเร็วมากขึ้นเท่านั้น และโอกาสที่คุณจะมั่งคั่งก็ยิ่งมากขึ้น ตลาดมีทั้งเติบโตและล่มสลาย นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม เราถึงต้องมีความรู้เรื่องการเงิน เพราะเมื่อตลาดเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะได้คว้าโอกาสในการสร้างเงินล้านให้กับตัวเอง และจงอย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจเด็ดขาด แต่จงเลือกลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจมันง่ายๆ แล้วมันจะทำให้คุณสามารถร่ำรวย และความร่ำรวยไม่ได้ต้องการความรู้ที่ซับซ้อน การลงทุนเล็กๆ สามารถเติบโตเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ได้ ด้วยความรู้ทางการเงินทั้งสี่ประการที่กล่าวมา ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความรู้ทางการเงินเหล่านี้ พวกเขาจึงทำเพียงการรักษาตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อน การกระจายความเสี่ยงและเลือกลงทุนในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าปลอดภัย ซึ่งปัญหาก็คือการลงทุนที่ปลอดภัยมักจะเป็นการลงทุนที่ไม่ได้อะไรเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง มักมีผลตอบแทนที่สูงตามไปด้วย มันจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนที่ไม่มีความช่ำชอง ดังนั้นยิ่งคุณเชี่ยวชาญในการลงทุนมากเท่าไหร่ ข้อเสนอที่ดีก็จะวิ่งเข้าหาคุณตลอดเวลา และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ยิ่งคุณมีความฉลาดทางการเงินมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งตัดสินใจได้เร็วขึ้นมากเท่านั้น คุณจะรู้ว่าอะไรคือข้อเสนอที่ดี อะไรคือข้อเสนอที่แย่ ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งพบว่ามีเรื่องให้เรียนรู้อีกมากมาย และยิ่งรู้มาก ยิ่งทำได้มาก ยิ่งมีประสบการณ์และภูมิปัญญามากขึ้น จะทำให้คุณเป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้น การลงทุนของโรเบิร์ตจะเน้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพราะเขารักมัน และมันเป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้างนิ่ง และมีการเปลี่ยนแปลงช้า มีกระแสเงินสดไหลเข้าต่อเนื่อง หากบริหารจัดการดีๆ โอกาสลงทุนดีๆ มักมองไม่เห็นด้วยตา แต่เห็นได้ด้วยความคิดของคุณ ที่ถูกฝึกมาให้มองเห็นโอกาสตรงหน้า ถ้าเราไม่เคยล้ม เราจะเดินเป็นได้อย่างไร เช่นเดียวกับการขี่จักรยาน ที่จะต้องมีสะดุดและล้มบ้าง การได้แผลที่หัวเข่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนเสมอ แต่การที่เราขี่จักรยานได้ คือการที่เราขึ้นขี่แล้วออกไปโดยไม่คิดอะไรเลย การสร้างความร่ำรวยก็เช่นกัน คนที่ยังไม่รวยเพราะกลัวความล้มเหลว ในขณะที่ผู้ชนะไม่เคยกลัวความล้มเหลว และความล้มเหลวคือส่วนประกอบหนึ่งของความสำเร็จ คนที่หลีกเลี่ยงความล้มเหลว คือคนที่หลีกเลี่ยงความสำเร็จ และในโลกนี้มีนักลงทุนอยู่สองประเภทก็คือ ประเภทที่หนึ่ง คือนักลงทุนทั่วไป นักลงทุนที่ชอบการลงทุนแบบสำเร็จรูป โดยผ่านโบรกเกอร์ หรือนักวางแผนทางการเงิน เขาแค่ซื้อตามคำแนะนำ เป็นการลงทุนที่ง่ายๆ และตรงไปตรงมา เหมือนการเลือกซื้อของในห้าง ส่วนนักลงทุนประเภทที่สอง คือนักลงทุนที่สร้างการลงทุนให้กับตัวเอง เหมือนการซื้อชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์มาประกอบเอง ผลที่ออกมาจึงตรงกับความต้องการ ซึ่งบางครั้งการลงทุนประเภทที่สองของนักลงทุน จะต้องเป็นนักลงทุนที่เป็นมืออาชีพ และการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะกว่าที่คุณจะเชี่ยวชาญ คุณต้องใช้เวลาหลายปี ถ้าคุณอยากเป็นนักลงทุนประเภทที่สอง คุณจำเป็นต้องพัฒนาทักษะดังนี้ ข้อหนึ่ง พัฒนาความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เช่น การซื้อบ้าน การซื้อที่ดิน หรือการซื้อบ้านที่มีที่ดินติดมาด้วย ข้อสอง ความสามารถในการระดมทุน นักลงทุนมืออาชีพจะไม่เดินเข้าหาธนาคารเมื่อต้องการทุน แต่จะหาวิธีระดมทุนโดยไม่ต้องใช้เงินของธนาคาร และปัญหาเรื่องเงินทุนไม่ใช่อุปสรรค จะเห็นได้ว่าสิ่งที่คุณรู้สำคัญกว่าสิ่งที่คุณจะซื้อ และการลงทุนไม่ใช่การใช้เงินซื้ออะไรก็ได้ แต่มันต้องใช้ความรู้มากกว่านั้น ข้อสาม ความสามารถในการบริหารคนเก่ง คนฉลาดคือคนที่เลือกทำงาน หรือจ้างงานคนที่เก่งกว่าให้มาทำงานให้เมื่อต้องการคำปรึกษา และต้องมั่นใจว่าคนที่เราจะปรึกษานั้นเก่งจริงๆ จงจำไว้ว่าความรู้คือทรัพย์สิน ตัวเราความคิดของเราคือทรัพย์สิน ความไม่รู้คือความเสี่ยง และชีวิตของคนเราก็มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจงเรียนรู้และจัดการกับมันซะ นี่คือบทเรียนของพ่อรวยสอนลูกใน อี พี ห้า และ อี พี ถัดไป เราจะได้เรียนรู้วิธีการทำเงินเพื่อการเรียนรู้ที่ไม่ใช่การทำงานเพื่อเงิน สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ